สวัสดีค่ะ กระซิบบอกเล่าพามาชมรถกระบะสุดหล่อนะคะทุกท่าน เป็นใครไปไม่ได้แล้วนะคะ คันนี้ต้องเป็น Chevrolet ตาหวานค่ะ รถกระบะมือสองปีศูนย์เก้านะคะ ทรงหล่อไม่มีตกยุคเกียร์ธรรมดานะคะ พวงมาลัย power ภายในเป็นระบบไฟฟ้านะคะ ใช้งานกันได้ปกติ รถยนต์เกียร์ธรรมดาสวยๆค่ะ รูปโฉมหล่อๆพร้อมซิ่งวิ่งทางใกล้ทางไกลได้ดีเลยทีเดียวนะคะ มาในราคา หนึ่งแสนหกหมื่นแปดพัน บาท ราคานี้มีเอกสารให้ครบค่ะ เรือนไมล์ขึ้นครบ ห้องเครื่องก็สวยนะคะ รถอยู่ที่ธัญบุรีจังหวัดปทุมธานีค่ะ สนใจติดต่อสอบถามเพิ่มเติมคุยกับผู้ขายได้เลยนะคะ ตามเบอร์โทรใต้คลิป นัดหมายวันเวลาล่วงหน้าเพื่อเข้าไปดูตัวจริงไปทดลองขับด้วยตนเองนะคะ ประกอบการตัดสินใจค่ะสำหรับวันนี้แอดมินก็ต้องลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ